สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนดาวพระพฤหัสนะคะมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังนะคะจะส่งผลอย่างไรต่อท่านนั้นแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะชาวลัคนาราศีมีนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ต่อไปนี้ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะส่วนถ้าท่านใดนะคะไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ลัคนาราศีอะไรก็อย่าลืมนะคะส่งวันที่เดือนพศและที่สำคัญมากๆเวลาเกิดที่แน่นอนมานะคะก็จะผูกดวงวางลัคนาให้กับท่านนะคะ โดยปกติแล้วนะคะดาวพระพฤหัสเขาจะเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆตามจังหวะของเขานะคะแต่ในวันที่25กรกฎาคมปี65ค่ะดาวดวงนี้จะโคจรเดินถอยหลังแล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลายาวนานหลายเดือนเหมือนกันไปจนถึงวันที่3ธันวาคมค่ะ4เดือนกว่าๆนะคะที่ดาวพระพฤหัสเดินถอยหลังการที่ดวงดาวพระพฤหัสเดินถอยหลังนะคะก็มักจะเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในบ้านเมืองเรานะคะอย่างเช่นนะคะก็อาจจะเกี่ยวกับวงการแพทย์นะคะคุณหมอคุณพยาบาลนะคะอาจจะทำงานหนักหรืออาจจะมีวิวัฒนาการอะไรที่เกี่ยวกับวงการแพทย์หรืออาจจะหมายถึงวงการศึกษาอาจจะมีนักเรียนเดินประท้วงหรือมีข่าวคราวเกี่ยวกับการเรียนการสอนของครูบาอาจารย์และในตรงจุดนี้ก็ยังมีความหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องพระนะคะเรื่องวงการศาสนาก็มีข่าวคราวต่างๆรวมไปถึงเศรษฐกิจรวมไปถึงนะคะการปกครองรวมไปถึงนะคะศาลสถิตยุติธรรมด้วยนะคะถ้าดาวดวงนี้โคจรวิปริตก็จะมีเรื่องต่างๆหรือมีข่าวคราวเกี่ยวกับวงการต่างๆที่จิราบอกไปนั่นเองนะคะ ส่วนชาวลัคนาราศีมีนนั้นดาวพระพฤหัสดวงนี้ก็หมายถึงการงานของท่านด้วยค่ะบางท่านนะคะก็อาจจะเป็นครูบาอาจารย์บางท่านก็อาจจะเป็นผู้พิพากษาอัยการนักวิชาการ หรือบางท่านก็อาจจะขายของเกี่ยวกับพวกสังฆภัณฑ์หรือบางท่านก็อาจจะทำพิธีกรรมทางศาสนาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ และที่ผ่านมานะคะในวันที่8เมษายนปี65นั้นดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะโคจรมาทับลัคนาของท่านและก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี12ปีนะคะดาวดวงนี้ถึงจะมาตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าจะเป็นผลดีต่อชาวลัคนาราศีมีนมากๆเลยนะคะหมายถึงเกี่ยวกับการงานของท่านนั่นเองค่ะจะมีความมั่นคงและโดดเด่นนะคะท่านจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะคะแต่พอมาถึงวันที่25กรกฎาคมปี65นี้นะคะดาวพระพฤหัสซึ่งหมายถึงการงานของท่านก็จะโคจรเดินถอยหลังไปเรื่อยๆนะคะไปจนถึงวันที่3ธันวาคมปี65นี้เมื่อดาวดวงนี้นะคะ4เดือนที่เข้าโคจรเดินถอยหลังนั้นการงานของท่านก็อาจจะลดน้อยลงงานที่มีเข้ามาก็อาจจะค่อยๆดาวลงดาวลงดาวลงนะคะแต่อย่าไปตกอกตกใจนะคะการงานไม่ได้เสียเพียงอาจจะในลักษณะที่ว่า คนที่จะมาติดต่องานของท่านเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วก็เงียบไปนะคะเป็นในลักษณะเช่นนี้หรือการงานปกติก็มีเข้ามามากมายก่ายกองทำไมตอนนี้งานมันลดน้อยลงตรงนี้ก็ขอให้ทราบว่าเพราะอิทธิพลของดาวพระพฤหัสนั่นเองก็จงปล่อยวางนะคะอย่าไปยึดติดตรงนี้พยายามทำใจนิ่งๆประคับประคองงานที่มีหรือทำตรงนี้ประคับประคองไปให้ดีที่สุดนะคะอย่าไปเสียขวัญกำลังใจนะคะเพราะการงานของท่านไม่เสียเพียงแต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คลาดเคลื่อนออกไปหรือมีอะไรบางอย่างที่ล่าช้าเลทออกไปนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าท่านบริหารในตรงจุดนี้ไปให้ดีนะคะและหลังจากวันที่3เป็นต้นไปทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเมื่อดาวพระพฤหัส เดินถอยหลังเช่นนี้ก็เป็นวิกฤตของท่านแต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมีนค่ะท่านจะต้องปล่อยวางนะคะแล้วก็อย่าโลภมากไม่เช่นนั้นนะคะท่านก็อาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีก็เป็นไปได้นะคะใช้โอกาสตรงจุดนี้นะคะ บริหารในเรื่องการงานบริหารชีวิตของท่านเป็นไปในทางที่ดีนะคะก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านมากๆเลยนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมีนนะคะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ